สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่ในช่องของนายเกษตรสมบูรณ์ วันนั้นนายเกษตรสมบูรณ์ ได้ทำการทาบ กิ่งมะนาวที่เป็นกิ่งแก่ อายุปีกว่า แต่ว่า ผ่านไปหนึ่งวันละเพิ่งจะมาถ่ายเป็นวิดีโอไว้ เป็นหลักฐานว่า เราทำไว้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลา ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าประมาณประมาณหนึ่งเดือนรากก็จะออก พอรากออกปุ๊บเนี่ยถ้าแผลติดรากออก พอรากออกแล้ว ผมก็จะทำการ ตัด เชือกแล้วก็เลาะเอา ถุงตุ้มเนี่ยออก แล้วก็จะทำ ถุงใหญ่ ทำเป็นตุ้มใหญ่ตุ้มเดียว ให้เกิดราก เอาเอาดินปลูกมาใส่เลยให้เกิดราก พอเวลา รากเต็มถุงปุ๊บเราก็ทำการควั่น ควั่นตรงนี้ เพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยง ไม่ให้น้ำขึ้นไปเลี้ยงให้เขา มีการเชื่อมต่อระหว่างแผลตรงนี้กับ รากใหม่ กิ่งก็จะไม่โทรมปกติ มะนาวกิ่งแก่ขนาดนี้มันตอนไม่ได้ เราก็ต้องใช้วิธีเอามะนาวพวงมาทาบไว้ แล้วก็เราก็จะได้มะนาวต้นใหญ่ ไปขายให้กับ ผู้บริโภคที่เขาต้องการ มะนาวใหญ่แบบเขามีตังพร้อม เขาก็ ซื้อใหญ่ไปลงเลยคราวนี้เพื่อนๆเกษตรกรก็ ถ้าได้พันธุ์มะนาวพวง ไปปลูก ไปทำเป็นต้นพันธุ์ไว้อะ เพื่อนเกษตรกรก็จะมีช่องทางที่จะได้สตังค์ คราวนี้ในท้ายคลิปของผมแต่ละคลิปอะผมก็จะทำ เอ่อ เขาเรียกอะไร ไอ ดี ไลน์ ก็จะมี ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่ท้ายคลิปเผื่อว่า ท่านใดจะสนใจจะมาทักทายมาคุยกันก็ แอดไลน์เป็นเพื่อนกันได้แล้วก็มาดูที่ว่าเราจะ เอ่อมีช่องทางที่จะ ได้ต้นพันธุ์ไปยังไง ในคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับหวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนเกษตรกร ไม่มากก็น้อย ขอบคุณครับ